เบิ่งบ่เป็นหยังได้ข่อยอยู่หน้า
โอ้ยข้อยก็มึงในโทรศัพท์ก็ได้
เนี่ยเขาเจ๊ฮะ
เขาจะมีอีกอยู่
ปิ้งปลา
อันนั้นอันนั้นนั่นพ่อกินยัง
มะม่วงปิ้งปลากับตำเจียวกับเจียวบอง
แก้ว
กล้วย อันนี้ยังซุปเห็ดปาดมะม่วงแม่กินข้าวแล้วบ่
กระด้าง กระด้างเนาะครับ
ซุปเห็ดกระด้าง
แดงคือขนมทัน
แตง
เอาใส่กระสอบเลยเอ้ยมันจังกระสุ
โอ้ย มืออื่นก็สุกเบิดแล้วมาห่อข้าวต้มกินนั่นเป็นหยัง
มันจังเทีย
ไอ้ยังแม่ไปล้างมือ
พ่อบ่กินบ่
กินก่อนโลด
หอมเลยดิ
ผักบ่มี
เออนั่นน่ะข้าอีนั่นนั่นนั่นฮะ
พักคือบ่ไปเก็บ ฮะ
อันติด
คือบ่ไปเก็บผักชีลาวกับเก็บกินได้ด้วย
ผ่านทางเข้าไป
เอามาเออ
อันที่กิน
เอามา
กินไหมแม่ปิ้งปลา
เอามา
ยามนั้นเจ้าคืออยากเถอะ
บ่อื่นจังไหนอีเอา
แกงปลาย่าง
พุ่น
ออกมาแม่สิให้ไหม
สองปิ้งพุ่น
เอาอย่างไรไหม
ปลาเสี่ยมพุ่น
บ่มี
นี่พุ่นต่อบักใหญ่หนึง
เอาเดี๋ยวมามามา
อืม
ติดคอด้วยเหรอ
ไป
มา
กินของบ่ม่วงแม่
มา
นั่นไปกินเอ็มร้อยนะ
มา มา
บ่เอาบ่แม่นแนวกิน
ตู้จักบ่เอาโอ้โอ้
นี่เด้สปอนเซอร์สปอนเซอร์
อืม
ก็เจ้าแจกบ่
เออจักไผสิมาแจกเนาะแจกเงินเจ้าของนี่แหล้ว
เดี๋ยว ให้ ผู้ใหญ่สอนแต่ว่าว่านนี่แก้ไว้ฮะ
อืม
ปลาขาว เอาเมื่อกี้แก้วบองกิน กุยเลยเอานี่ กุยข้านี่รถ
บ่มันที่เป็นเงียนกิน
ไว้ลุงใดกินกับบักเขีย
ไปเก็บมาได้ไป
คุย
นั่นเด้บักเขีย
อืมแล้วมากิน
กินเมียง
เออ
เดี๋ยวเก็บเอาเนี่ยมันหน่วยใหญ่แล้วเด้
แซ่บอยู่ซุปอันเนาะมันนัว
พอสุกแล้วล่ะ
นี่ค่ะ
กินเมียงกินเมียง
อีหวีมันเอามาซื้อมาถุงหนึ่งไว้ในบ้าน
สิแก่แล้วบ่พากันเก็บบ่เปิดหา
เอาไล่ออกได้ไปยามักลานั่น แม่นี่มันมึนมึนได้เป็นอย่างจังเขาตะสวนหมู่นี่
เอาไปเงียนเก็บไปเงียน
บ่เขาสวนเทิงกับเขาสวนไตนี่แหมมันกำลังโดกเดี๋ยวนี่
อืมโดนๆได้กินข้าวแซ่บแต่พี่ประเด็กอะไร
อืม
พากันนั่นสิไปลงไปตึกเอาคนมาแล้วเงียนเสีย
อันนะอาบน้ำนะตาตาอะตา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 บ่หนาวบ่
ว่าไง
อีหลาหนาวบ่
เอา
เจ็บแอวขึ้นเจ็บแอวเจ็บจะโดนนอนมองทำดา
บักเขีย
แม่แล้วเขาไม่
โอ้น่ะมันจะหน่วยยังไงอ่อนๆนี่นี่
อันนั้น
ต้นเดียว
คุยกินกับแจวอืม
พูนม่วนพูนม่วนหนึ่ง
สองต้น อันนี้ นี่ฮอดบักเขียนี่
พูนม่วนหนึ่งอยู่ทั้งมาเคียไล่
เขียลาย
เออ
สูบแซ่บๆเด้นี่
แมน
หาพันธุ์มาปลูกอยู่ อันนี้มาเขียเปาะ
เออ
อืมกรอบๆใช่
อันนี้เดี๋ยวพันมัน รู้ไหนเราออกมาแต่ไหน
มันบ่แก่แล้ว
วางสื่อมาเลยเขาเพาะไว้ถุงละสิบบาท
อ๋อ มันซื้อเป็นถุงมันบ่
สิเอาหยังมั้งแมวให้มั้ง
ถุงหนึ่งก็หาต้นที่หาต้นหกต้น
เออ มันจะกินหมด
อ่ะ
ถุงหนึ่ง
มาบ่ามาบ่าไปนั่งพุ่นอ่ะ
จัดเวทีก็
เออย่าจัดเวทีแล้ว
อาหารเถียงหน้าหน่อยมาไว้นี่เอาไว้คนนี้ก็บ่ได้นั่ง
อืม อืม
มาไปมองนี้
เอาไปนี่
มันจังเย็น
โอ้ย
ไอ้เดี๋ยวที่หามจอย
จากแล้ว
เดี๋ยวให้เด็กหน่อยมาก่อนเหมือนเรื่อง
อืม
เอามาไว้นี่หันหน้ามันนี่
อันนี้ใส่นี่นะ
อือ
หามสามคนกับบ่คืนเด้อนั่นเด้
คืนคืน
อ พ่อใหญ่ใดให้เฮ็ดร่องแล้วหนัก
เตี้ย
ตามได้แล้วแต่
เขาสั่นล่มกับพัดมันหนีตัว
เราก็บอกเสิร์ชขึ้นอยู่แต่ว่าเขามาบ่ได้
เอามาบ่ได้
เตี้ย
สามคนนี่มาได้อยู่
มันหนัก
สู้ใส่ล้อแล้วล้อเสียบเข้ากลางเลย
เว้ยมีแต่หล่อละสิมุน
มันบ่แม่นรถใหญ่เนาะมันบ่มีข้างกลาง
อืม
ตัวทั้งหนามันเดี๋ยวสิพังตัวโอ้ตัวโซ่ตัว
ซองหา ซองหาเสียงคนเว้าเออ
เอามาตั้งนี่เนาะ มันจังนั่น
เออ
เอาไปหันก็บ่ได้นั่งเนาะหมองนี้
อืม แบบ
ยังสิได้นอนอยู่
มันต้องหาอย่างนี้นี่
กับปะเทียเฮ็ดขุดเสาค่ะสร้างเขาอยากเอ็นหลังกับเขาเอ็นหันตัว
เดี๋ยวก็สิเอาไว้หลังบ้านอยู่
ไว้ทักทีแล้วเฮ็ดแล้ว
ไปเฮ็ด
นั่งเย็น
อืม มันยังเรียน
ล้มทอตีสิ
อืม
เพิ่นหามือมือใดล่ะ
ยี่สิบเอ็ด
อืม
ฮะ
ยี่สิบเอ็ดวันวันพุธบ่เห็นบ่
สิบ สิบคำวันที่ยี่สิบเอ็ดบ่
อืมวันพุธตรง
ยี่สิบเอ็ด
เออ
กับวันพุธ
ยี่สิบสองก็ได้ยี่สิบเอ็ดแล้วมั้ง
ได้ยินเห็นเพิ่นเว้ากับอันตาหนูอยู่
ยี่สิบเอ็ดมื้อใด
วันพุธ
เดือนหน้าพุ่นละเนาะ
บ่แม่นเดือนนี้บ่
เดือนอันหกพุ่นละเนาะ
เดี๋ยวนี้หมดแล้วเด้ยี่สิบหกหรอ
เดือนหกพุ่นแล้ว
วันที่ยี่สิบเอ็ด
เออ เดือนหกเมษานี่ เดือนหก
สงกรานต์แล้ว
เออ
สงกรานต์แล้วพูดละมันเกิดแน่ๆก็ได้ขึ้นบ้านใหม่แล้ว
มันได้ขึ้นเดือนหกโลด
นี่นี่พฤษภา
อืมสิบเก้า
สิบเก้าพฤษภา
แล้วพอดี
เดือนหกมันต้องขึ้นไว้นะ
แมน
มันจะคำ
ถ้ากลับมาปะนะ
จักแล้วสิบคำสิบคำสิบเอ็ดคำก็ได้เพิ่นว่า
สิบขึ้นคือสิบแรม
จักข้อยก็บ่ได้ถาม อันนั้นก็ได้
เพิ่นบอกข่อยอยู่
เออ
ขึ้นคือแรม
แต่ว่าข่อยเว้าข่อยฟังบ่รู้เรื่องกับเพิ่นภาษาเพิ่น
แรมมาท่านก็ขึ้นที่ท่านอยู่ก็สิบสิบขึ้นสิ ท่านเพราะว่ามันก็สิสิบหาเพ่งแล้วก็จังสิมาดับนะมันขึ้นแล้วมั้ง
เอาผ้าไป
หามาแล้ว
นี่เด้พาคอยหน้ารถ
ยกไว้
ผู้ใดล่ะ
แจ้ง
แจ้งเอ้ยบ่ไปอีหลีนั่นแล้วนั่น
แจ้งไว้รุ่น
นี่ล่ะเสียมันสื่อน้ำกัน เห็นบ่มันเป็นแก่งเห็นบ่มันพักกันนุงเห็นบ่แต่ว่ายายเราจมให้มัน <laughs>
ที่ปลายบ่
เออมื้อนี้บ่ไปโรงเรียนเลย
มันเป็นหยัง
ตั้งบ่ไปซื่อๆนี่
เขาปัดชิมเขาเอียง
ปัดชิม
อ๋อโรงเรียนหลังแดงมันรับปริญญากัน
โอ้ยรับบูด
เขาปิด
ลาบูดมสาม
เออ
เขาสิปิดแล้วเขาปิดตั้ง
เขาสิปิดแล้ว
เขาสิปิด
ปิดแล้ว
มันมาหาเอาไก่ไม่ไงมันไปพบปีบบ่
เอาเบอร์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 
ของนิเทศที่หยังล่ะเขาว่า
เอาปื้อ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 
เมื่อนึงก็เห็นมันถือปีบมาได้ใส่บ่
นั่นทีมอยู่หน้าย่ายม่วนน่ะปิบมันมาอบไก่
เจ้
มันก็อบอยู่หั่นล่ะ
อือ
น้ำมันบ่ได้กินเด้น่ะ
กินข้าวจำเกี๊ยว
กินบักม่วงเบิด
อืม
งีบหนึ่งเลยนี่
เดี๋ยว
เอ
ยืนตรง
มื้อสวยยังเฮ็ดแนวกินครับผม
อ อิหยังก็กินเป็น
เพราะว่า
อ่ะยืนตรง
มา ออกมาจากบ้านมันก็
ประเทศไทย
สวยแล้ว ส่วนที่ป้อนข้าวป้อนน้ำนี่นี่
รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย คนไทยได้นี่ คนไทยเด่นมักเพลงชาติไทยได้นี่
อืม
เป็นประชารัฐชาติไทยของไทยทุกส่วน
บ่แม่นเหี่ยวบ่น้อหั่นใด
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
ฮะ บ่เหี่ยวบ่เฮ็ดจังซั่น
ด้วยทั้งมวล
ฮะ
คือบ่ปิง
นี่
มันมาเพลงชาติไทย
ฮะอ้าวว้า
เอาเต้นได้
อ่ะยืนตรงยืนตรง
ซองมึงของเจ้าของ
ประเทศ ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย อีหลาร้องได้บ่ฮะ
โอ้
ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ
ว่า